24 มีนาคมนี้แบงค์20 จะเปลี่ยนไป ปรับรูปแบบใหม่จากแบงค์กระดาษเป็นพอลิเมอร์ เขาว่ากันว่ากันน้ำทนทาน ปลอมแปลงได้ยาก เป็นยังไง เดี๋ยวด้าเล่าให้ฟังค่ะ ขอย้อนไปตั้งแต่สมัยเริ่มแรกเดิมทีเลยนะคะ ธนบัตรไทยเนี่ยเริ่มออกมาใช้ครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2396 หรือในสมัยรัชกาลที่ 4 นั่นเองค่ะ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เรียกว่าธนบัตรนะคะ แต่เขาเรียกว่าหมายค่ะ ซึ่งหมายเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือหมายราคาต่ำ หมายราคาตำลึง แล้วก็หมายราคาสูงค่ะ ลักษณะของหมายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแผ่นกระดาษสีขาว พิมพ์ลายแล้วก็ลวดลายด้วยหมึกดำค่ะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์สีแดงเพื่อยากต่อการปลอมแปลงนั่นเองค่ะ แต่ในสมัยนั้นนะคะ ประชาชนก็ยังไม่นิยมใช้หมายเท่าไหร่ เพราะว่าเคยชินกับเงินแบบเดิมก็คือเงินพดร่วง หรือว่าเป็นตราโลหะโบราณนั่นเองค่ะทำให้ต่อมานะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เรียกว่าอัดกระดาษค่ะ เปลี่ยนรูปแบบแบงค์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ประชาชนก็ยังไม่นิยมใช้งานเหมือนเดิมค่ะ และต่อมานะคะในปีพ.ศ. 2432 ก็เริ่มมีธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศนะคะ มาเปิดสาขาในไทย แล้วก็ขออนุญาตใช้บัตรของธนาคารแทนเงินสดค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นนะคะ รัฐบาลไม่สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ออกมาได้ทันต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งการนำบัตรของธนาคารออกมาใช้งานครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยคุ้นชินกับการใช้เงินแบบกระดาษมากยิ่งขึ้น และพอใช้ออกมาถึง 13 ปีทำให้ชื่อเรียกเปลี่ยนไปค่ะ จากบัตรธนาคารนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นเรียกเป็นแบงก์โน้ตหรือว่าแบงก์และติดปากมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในปีพ.ศ. 2433 รัฐบาลเริ่มเห็นว่าบัตรธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศเนี่ยคล้ายกับเงินตราของรัฐบาลเอง รัฐบาลจึงคิดจะออกบัตรออกมาเองค่ะ ซึ่งตั้งชื่อว่าเงินกระดาษหลวง แต่ว่าด้วยปัญหาติดขัดบางอย่างในสมัยนั้นนะคะทำให้เงินกระดาษหลวงเนี่ยไม่ได้นำออกมาใช้ค่ะ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2445 นะคะ รัฐบาลได้ออกธนบัตรออกมาให้ประชาชนเนี่ยเอาเงินนะคะที่เป็นเงินตราโลหะ ไปแลกกับธนบัตรที่เป็นแบงก์กระดาษค่ะ ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้ธนบัตรได้มีบทบาทในระบบการเงินของไทยค่ะ และพอมาถึงในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าโลกของเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมไร้เงินสดแล้ว แต่ธนบัตรเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องใช้อยู่ค่ะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนจากกระดาษนะคะมาใช้เป็นโพลิเมอร์ เพื่อความทนทานแล้วก็ป้องกันการปลอมแปลงด้วยค่ะ และธนบัตรแบบพอลิเมอร์คืออะไร ธนบัตรแบบพอลิเมอร์หรือที่หลายๆ คนเรียกว่าโพลิเมอร์เนี่ยนะคะ เป็นพลาสติกแบบพิเศษค่ะ ที่มีความทนทานนะคะ สะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าไม่ดูดซับสิ่งสกปรกและก็ความชื้น กันน้ำ และที่สำคัญปลอมแปลงได้ยากอีกด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ หลายๆ ประเทศก็เลยนิยมใช้โพลิเมอร์ในการผลิตธนบัตรกันค่ะ อาทิเช่น อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย สิงคโปร์ เวียดนาม เป็นต้นค่ะ และกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ธนบัตรแบงก์20 ที่กำลังจะออกมาใหม่นี้ จะมีลักษณะโดยรวมคล้ายกับแบงก์เดิมเลยค่ะ แต่จะมีการใช้เทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงที่ทันสมัยมากขึ้น และก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้น เช่น มีช่องใส2ช่องที่มองทะลุได้ทั้ง2ด้าน โดยช่องใสด้านล่างนะคะ จะเป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เมื่อพลิกขึ้นพลิกลงนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองแดง หรือหลายๆ คนจะมองเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะจะมีการเพิ่มจุดสังเกตสำหรับผู้บกพร่องทางสายตา ในบริเวณช่องใสด้านบนที่เป็นทรงหยดน้ำค่ะ จะมีตัวเลข 20 ขนาดเล็กนูนออกมา เพื่อสัมผัสได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งแบงค์20 แบบใหม่นี้นะคะ จะเริ่มใช้ครั้งแรกในวันที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะ ทุกคนสามารถไปแลกได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะคะ และแบงค์20 แบบเดิมค่ะ ก็ยังใช้งานได้อยู่ และนี่ก็คือข้อมูลของแบงค์ใหม่ที่ด้านำมาบอกกันค่ะพอเห็นแบงค์ใหม่แปลกตาแบบนี้แล้วจะได้ไม่คิดว่าเป็นแบงค์ปลอมนะคะ และที่สำคัญถึงแม้จะมีความทนทานนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปแม็กเป็นรู หรือทำให้ขาดก็อาจจะเสื่อมสภาพได้เหมือนกันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ Facebook Fanpage และ YouTube Money and Banking Channel เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ด้าต้องขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย